สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Before the Match ครับประจำวันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกต่อกันเลยนะครับผมเพราะว่าเพิ่งแข่งไปคืนวันพฤหัสนะแล้วก็คือมันก็คือถ้าเวลาบ้านเรามันก็เช้าวันเสาร์เช้าวันศุกร์ใช่ไหมนะครับผมก็ แข่งต่อเลยครับสุดสัปดาห์นะครับผมส่วนคู่ของเชลซีเนี่ย ที่จะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเตะกันในคืนวันอาทิตย์นะครับผมเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับผมว่าหลายๆคนน่าจะได้ดูอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะว่า มันจะเป็นช่วงวันหยุดที่แบบอะไรนะมันจะหยุดชดเชยมั้งวันจันทร์ใช่ไหมนั่นแหละมันจะมีวันจักรีใช่ไหมวันที่6เมษายนแล้วก็วันที่7เนี่ยคือน่าจะเป็นวันหยุดชดเชยผมว่าแฟนเชลซีน่าจะได้ดูอยู่แล้วนะครับเพราะเตะ 2 ทุ่มเวลาดีด้วยแล้วก็คืนวันนั้นเนี่ยมันก็จะมีคู่ใหญ่ใช่ไหมระหว่างแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับผมแมนยูไนเต็ดกับแมนซิตี้นะครับ ก็ดูกันต่อเนื่องไปเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวกลางสัปดาห์ถัดไปมันก็จะ เป็นคอนเฟอเรนซ์แล้วมั้งนะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องลงเล่นแล้วน่าจะเป็นรอบ16ทีมป่ะ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะหรือรอบ8นะจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวคอนเฟอเรนซ์นะครับผมนี่ น่าจะเป็นรอบ8ทีมแล้วนะ คอนเฟอเรนซ์เนี่ย พอรอบ16ทีมเราเจอ ไอ้นี่ไปอ่ะเพิ่งเจอ ทีมอะไรอ่ะ โคเปนเฮเกนอ่ะโคเปนเฮเกนเราเพิ่งเจอไป นะ แล้วก็เดี๋ยวต้องเจอกับลีเกียวอร์ซอ นะครับบุกไปเยือนก่อนลีเกียวอร์ซอรู้สึกจะเป็นทีมจาก อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ลีเกียวอร์ซอน่าจะเป็นทีมจาก โปแลนด์นะครับทีมจากโปแลนด์ รอบ8ทีมแล้วนะครับผมรอบ8ทีม ของคอนเฟอเรนซ์นะ ก็ทีนี้มันก็จะเล่น2เกมก็เริ่มเล่นแล้วสัปดาห์หน้านะครับผมก็เป็นเกมที่ ผมว่าเชลซีก็ต้องลุ้นแล้วแหละ2นัดนะลีเกียวอร์ซอก็คือแบบ ผ่านให้ได้แล้วก็เข้าไปเล่นรอบรองชนะเลิศ นะครับใกล้เข้าไปแล้วนะครับสำหรับ คอนเฟอเรนซ์นะแต่เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้มาโฟกัสในพรีเมียร์ลีกก่อนแล้วกันนะผมว่า เราจะต่อเนื่องได้ไหมจากเกมกับสเปอร์ที่เราเพิ่งชนะไปนะครับนี่ทีนี้บุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเกมกลางสัปดาห์เพิ่งแพ้นิวคาสเซิลมานะครับ ก็ เดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์นะเพราะว่าอันนี้บทสัมภาษณ์ก็หลังจากที่จบเกมกับสเปอร์นั่นแหละนะครับผมแล้วก็มีบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะจากเอนโซมาเรสกาคือก่อนจะ ถึงเกมวันอาทิตย์นะครับ ก็ไป เริ่มกันเลยนะผมก็พูดถึงเกมกับเบรนท์ฟอร์ดนะว่าคิดว่ามันยากแค่ไหนในการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะมาเรสกาบอกว่าจะเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วนะครับผม คืนก่อนนะครับผมคือ พวกเขาเนี่ยเล่นก่อนเราใช่ไหมเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ก็คือเล่นไปก่อนวันหนึ่งแล้วก็เชลซีเล่นคือวันพฤหัสนะ ก็คือเขาแพ้นิวคาสเซิลไปดังนั้นเนี่ย จากเนี่ย พอเขาแพ้มาเนี่ย แล้วกลับมาเล่นในบ้านด้วยเนี่ย คิดว่าจะเป็นเกมที่ยาก เช่นเดียวกันกับเชลซีหลังจากเนี้ยครับ ทุกเกมจนกว่าจะจบซีซั่นเนี่ย จะเป็นเกมยากหมดเลยนะครับ แล้วก็ เตรียมทีมแค่2วันเนี่ย มันเจอความยากลำบากอะไรไหมนะครับผมมาเลสกาเขาบอกว่า มันก็ยากเอาการนะเราน่าจะเป็น ทีมเดียวมั้งคือตอนนั้นมาเลสกาเขาไม่รู้ไงว่าโปรแกรมสเปอร์ก็คือเล่นวันอาทิตย์เหมือนกันแหละ 2 ทุ่มเหมือนกันเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เขาไม่รู้อ่ะเขาไม่รู้ครับวันเนี้ยเขาพูดว่าคือทีมสเปอร์เนี่ยไม่รู้ว่าพวกเขาเล่นในวันอาทิตย์หรือลงเล่นเมื่อไหร่นะดังนั้นเนี่ยเราสำหรับเราแล้วมันยากนะครับผมแต่ตอนเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการกับโปรแกรมที่มันแน่นแบบนี้ยังไงนะเพราะว่าเดี๋ยวกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์เลยนะครับเล่นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เราจะต้องแบบฟื้นฟูพลังงานฟื้นฟูร่างกายแล้วก็ต้องลงสนามอีกครั้งในวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็โมเมนตัมของทีมนะก่อนเจอเบรนท์ฟอร์ดนะก็คือเพิ่งชนะสเปอร์มาใช่ไหม มาเรสกาเขาบอกว่าแน่นอนว่ามันดีมากครับที่ เราเก็บชัยชนะได้การชนะในเกมแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับเกมต่อไปเนี่ย มันมักส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นการเตรียมตัวที่ดีคือชนะมาก่อนแล้ว แล้วก็เตรียมตัวเพื่อเกมถัดไปก็คือเหมือนกับว่า มันจะเป็นการเตรียมตัวที่ดีนะครับผมส่วนใหญ่แล้วหวังว่าจากเกมเนี้ย เราจะสามารถสร้างโมเมนตัมโดยรู้ว่าทุกเกมเนี่ยจะเป็นเกมยากยันจบซีซั่นนะครับผม โฟฟาน่าเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่า ไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองเกมกับสเปอร์นะครับ มาเลสกาเขาบอกว่าก็ไม่มีอะไรนะครับผมคือเจ็บกล้ามเนื้อก็คือ hamstring นั่นแหละนะครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนแล้วเรากำลังรอผลตรวจเพิ่มเติมอยู่นะครับ แล้วก็ผิดหวังไหม ที่ เสียทั้งลาเวียทั้งโฟฟาน่าไป ในการรับมือกับเบรนท์ฟอร์ดที่มีนักเตะคล้ายๆแบบ สภาพร่างกายที่แข็งแกร่งนะครับผม เสียพวกเขาไปลาเวียกับโฟฟาน่าเนี่ย คิดว่าพวกเขาเป็น2นักเตะที่ แข็งแกร่งที่มีร่างกายแข็งแกร่งที่สุดของคุณหรือเปล่านะครับที่เสียไปนะครับ มาเลสกาเขาบอกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในเกมแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ที่เชลซีชนะ 2-1 นะ วันนั้น คือตอนที่เขาผมจำได้โฟฟาน่าไม่มีชื่อมั้งนะครับที่ย้อนไปนะเกมปีที่แล้วเดือนธันวาเนี่ย คือรู้สึกจะไม่มีนะโฟฟาน่าแล้วก็ วันนั้นเป็นโทซินอ่ะที่โทซินพลาดและเอมโบโมหลุดไปเห็นไหมถ้าใครจำได้นะเกมนั้น คือเราเนี่ยได้ประตูจากคูคูเรย่าแล้วก็แจ็คสันยิงเสาแรกนะลูกนั้นจำได้เลย แจ็คสันลากไปแล้วก็ยิงเสาแรกนะครับ แล้วก็ เบรนท์ฟอร์ดมาตีไข่แตกจากเอ็มโบโมที่วิ่งไปแล้วโทซินสไลด์พลาดครับ สไลด์แล้วทำให้เอ็มโบโมหลุดไปหลุดเดี่ยวแล้วก็ยิงสวนตัว โรเบิร์ตซานเชสเข้าไปแล้วก็วันนั้นซานเชสมีเซฟด้วยนะที่ เกือบทำให้เบรนท์ฟอร์ดตีเสมอได้ วันนั้นนะครับ ก็คือเขาจำนะทางมาเลสกาเขาย้อนไปเขาอาจจะจำผิดจำถูกนะเขาบอกว่าเลกแรกเนี่ย ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ ใช้โทซินโควิลชาโลบาคือ จำไม่ได้ว่าชาโลบาอยู่กับทีมหรือเปล่าแต่ พอผมไปเช็คดูอ่ะไม่มีนะ โทซินอ่ะมีโควิลใช้ เพราะว่าวันนั้นแนวรุกรู้สึกจะเป็น พาลเมอร์แจ็คสัน มาดูเอเก้ผมเห็นลงเอนโซไกเซโดอีกฝั่งนึงไม่แน่ใจว่าเป็นเนโตหรือซานโชนะจำไม่ได้แล้วปีกซ้ายนะครับ เกมนั้นอ่ะ ก็คือเขาบอกว่า แม้ว่าในเกมแรกเนี่ย เขาทั้งคู่ทั้งลาเวียทั้ง โฟฟาน่าไม่ได้อยู่กับทีมอ่ะ แต่เราก็ทำได้ดีทีเดียวโดยรู้แน่ชัดว่าพวกเขาแข็งแกร่งด้านสภาพร่างกายสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะนักเตะเขาอะเราจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเมื่อขาด2คนเนี่ยไปเนี่ย จะมีโอกาส ให้จอร์จอาเชมปงหรือนักเตะแบบเขาเนี่ยขึ้นมาไหม ขึ้นมาเล่นแทนสล็อตตรงนี้มาอะไรอย่างงี้นะครับ เขาบอกว่ามาเรสกาเขาบอกว่า ผมชอบเขานะแต่ว่าเขาต้องการเวลาที่เหมาะสมอย่างแน่นอน ถ้าเราต้องการเขาเขาก็ต้องพร้อมที่จะลงเล่นนะครับผมคือ เชิงปฏิเสธนิดนึงอ่ะบอกเขาบอกไม่หรอกนะไม่ก็คือแบบ คือทาริกจอร์ดอ่ะคือถ้าเกมกดดันอย่างเงี้ยผมว่า อย่าให้น้องลงเลย นะครับผมเดี๋ยวมันเป็นการที่แบบถ้าพลาดแล้ว ทีมได้ผลการแข่งขันที่ไม่ดีอะไรเงี้ยเสมอหรืออะไรเงี้ย มันจะเป็น ที่วิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วก็มาเลสกาโดนเต็มๆ นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า นักข่าวเขาถามมาเขาบอกว่าตอนเนี้ย6เกมหลังสุดเนี่ยคุณชนะไปแล้วทุกรายการนะคือนับทุกรายการไม่ใช่พรีเมียร์ลีกนะครับทุกรายการ ชนะ5จาก6เกมหลังสุดนะเพราะว่าแพ้อาร์เซนอลในเกมหนึ่งใช่ไหมนั่นแหละ แม้ว่าฟอร์มการเล่นในบางเกมเนี่ย อาจจะไม่ดีนะไม่ดีที่สุดในซีซั่นแต่ หลายๆคนเขาบอกกันว่า ฟอร์มการเล่นไม่สำคัญเท่ากับตราบใดที่ผลงานคุณยังดีอยู่ก็คือแบบถึงแม้ไม่ฟอร์มไม่ดีแต่ว่าแบบชนะ 1-0 2-0 เล่นไม่ดีนะแต่ชนะเก็บแต้มได้ก็เหมือนกับว่าช่วงท้ายซีซั่นไม่มีใครสนใจเรื่องฟอร์มการเล่นที่สวยงามเล่นดีมากๆอะไรอย่างนี้นะครับคือนักข่าวถามประมาณนี้ แล้วเขาถามว่าคุณคิดแบบนั้นไหม คุณคิดแบบอย่างที่ว่าไหมมาเรสกาเขาบอกว่า ตอนเนี้ย เขาบอกใช่แล้วตอนเนี้ยเป้าหมายคือพยายามจบซีซั่นให้อยู่ในจุดที่เราทำได้ตลอดซีซั่นก็คืออยู่ ป้วนเปี้ยนครับอันดับ2 3 4 5 6ประมาณเนี้ยป้วนเปี้ยนอยู่อันดับแถวๆเนี้ยนะครับมีบางช่วงก็ขึ้นสูงสุดก็คือรองจ่าฝูงใช่ไหมช่วงหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า ผมคิดมาตลอดนะว่าอาจจะเป็น 5-6 เดือนแรกที่เราทำได้ดีเพราะเคยอยู่อันดับ2นะครับรองจ่าฝูงนะครับแล้วก็ เราต้องการอยู่ตรงนั้นแหละความคาดหวังอาจเปลี่ยนไปเล็กน้อยก็คือแบบอาจจะไม่ขึ้นไปถึงรองจ่าฝูงก็คือประมาณว่าอันดับ3 4 5อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ในแง่ผลงานเนี่ยทุกเกมมีความแตกต่างกันผลงานในคืนนี้สำหรับคุณน่าจะดีกว่าผลงานก่อนหน้านี้ บางเกมเนี่ยผมมีความสุขนะ เพราะผมรู้ว่าเราต้องฝ่าฟันกับ คู่แข่งที่เล่นเกมรับต่ำ นะครับผมแล้วก็แบบ คู่แข่งก็ถอยลงเรื่อยๆอ่ะคือไม่พยายามดันสูงอ่ะคือเล่นรับลึกยืนกันเป็นรถบัส2ชั้นต้องพูดคำนี้ใช่ไหมนะครับผมรู้ว่ามันยากแค่ไหนในการเจาะเกมรับอย่างนั้นนะครับผมเขาบอกประมาณนี้นะสำหรับมาเรสกา ก็คือ ผมว่า ถ้าเจออย่างแบบ เกมก่อนๆนะแบบ คู่แข่งลงมารับต่ำเลยแล้วพื้นที่ด้านหลังอ่ะที่เป็นริมตัวหลัง เส้นจุด เตะมุมอ่ะ ข้างหลังเลยอ่ะ จะไปโจมตีช่องนั้นมันก็ค่อนข้างจะอาจจะยากลำบาก นะหรือบางทีอาจจะโดน จับล้ำหน้า นะครับก็เลยแบบผมว่าส่วนใหญ่นะถ้าจะเจาะแบบนี้นะถ้าโดยความคิดส่วนตัวผมนะมันก็น่าจะเป็นเกมเร็ว เล่นบอลเร็วทำชิ่งอะไรอย่างเงี้ยน่าเจาะได้นะครับผมคือ ยิ่งเล่นช้าเท่าไหร่มันทำให้คู่แข่งยิ่งตั้งตัวได้เวลาเล่นเกมรับ นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าลาเวียจะโอเคไหมสำหรับเกมวันอาทิตย์มาเรสกาบอกว่าไม่ครับ จะไม่พร้อมช่วยทีมแน่นอนแล้วนะครับ ต้องใช้เวลานานแค่ไหนมาเรสกาบอกว่าเรายังไม่รู้เรากำลังรอทั้งคู่นะครับทั้งลาเวียทั้งโฟฟาน่าแต่ลาเวียเนี่ยดูดีกว่า เล็กน้อยกับอาการบาดเจ็บเมื่อเทียบกับโฟฟาน่า ในแง่ของเวลาเนี่ยคิดว่าลาเวียน่าจะกลับมาก่อนโฟฟาน่านะครับ อาการลาเวียเป็นอย่างไรนะคืออะไรที่บาดเจ็บเนี่ยมาเลสกาเขาบอกว่าปัญหาเดียวกันกับโฟฟาน่าเลยครับก็คือ hamstring นะครับ คิดว่า พอไม่ได้ลงสนามนานๆหรือเรื่อยๆแบบเนี้ยทั้งซีซั่นเนี่ยลาเวียสำหรับลาเวียนะ คิดว่าฟอร์มเขาจะกลับมาได้ไหมหรือฟอร์มจะตกเรื่อยๆเนี่ยกังวลไหมมาเลสกาบอกว่า ถ้าเทียบเมื่อซีซั่นก่อน กับซีซั่นนี้นะครับเขาพัฒนาขึ้นเพราะซีซั่นนี้เนี่ยมันยากนะที่จะกลับไปเป็นแบบนั้นแต่เป้าหมายของเราคือพยายามรักษาความฟิตให้ฟิต ที่สุดเท่าที่ทำได้ ปีหน้าเนี่ยคิดว่าเขาจะได้ลงเล่นมากกว่าซีซั่นนี้เรากำลังพยายามทำแบบเดียวกันมันไม่ใช่สถานการณ์เดิมนะแต่ว่ามัน สถานการณ์ตัวลาเวียกับลิสเจมก็คล้ายๆกันลิสเจมเนี่ย นั่งสำรองในเกมกับสเปอร์นะครับ เขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของเรานะหรืออาจจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของเราก็ได้นะ แล้วก็เขาก็ตอบคำถามต่อว่าอย่างที่คุณบอกในลิสเจมทำไมอยู่บนมานั่งสำรองนะครับมาเลสกาเขาบอกว่า เราพยายามดูแลเขา นะครับผมตอนเนี้ยรู้แค่ว่าเขาไม่สามารถลงเล่นได้ทุกๆ3วันก็คือสุดสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์อะไรเงี้ยคือลิสเจมทำอย่างนั้นไม่ได้คือมันก็ว่าร่างกายหรือสภาพร่างกายเขาลงได้แบบอาทิตย์หนึ่งเกมหนึ่งประมาณเนี้ยนะครับ แต่ มาเลสกาเขาบอกว่า หวังว่า ไม่ช้านะครับ เขาจะได้เริ่มลงเล่นได้ในทุกๆ3วันแต่เป้าหมายหลักของเขากับลาเวียก็คือ ให้พวกเขาฟิต เพราะเรารู้ว่าพวกเขามีความสำคัญต่อเราแค่ไหน ครับ แล้วก็พูดถึงเอนโซนะที่ทำประตูต่อเนื่องจากทีมชาติแล้วก็มา เกมกับสเปอร์ที่ทำประตูชัยให้กับทีมนะครับผมมาเลสกาเขาบอกว่า คือเขาทำดีเรื่อยๆนะครับผมนะแบบนักข่าวก็ชมเนี่ยนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เขาทำอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่แบบทำดีขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลาหรือไม่มาเลสกาบอกว่า ไม่นะเพราะผมคิดว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ย เขาก็พัฒนาขึ้นมากแล้วความเข้าใจเกม ตอนนี้แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเขารู้ว่าเขาต้องไปตรงไหนอยู่ตรงไหนในกรอบเขตโทษผมคิดว่าการทำประตูส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยในซีซั่นนี้เนี่ย กับเราเนี่ยก็เป็นเพราะเขาอยู่ในตำแหน่ง ที่ถูกอ่ะ อยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วกันนะตรงนี้ แล้วก็แม้กับทีมชาติประตูนั้นก็คล้ายๆกันครับดังนั้นเนี่ยเราจึงพอใจกับพัฒนาการของเขา แล้วก็ปิดท้ายเรื่อง เอนโซจะเป็นแบบแฟรงค์ลัมพาร์ดไหมมีสัมผัสพิเศษประมาณเนี่ยมีเซนส์ในการเข้าไปทำประตูในกรอบเขตโทษอย่างนั้นหรือเปล่าเป็นประเภทนั้นไหม มาเรสกาบอกว่า เอนโซเฟร์นันเดสเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่ดีสำหรับเรานะเราพอใจครับแต่ว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นนักเตะที่แตกต่างออกไปจากตอนนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้สำหรับสิ่งที่เอนโซมาเรสกาพูดเอาไว้ก่อนเกมนะ ไปดูรายชื่อนะ ผมว่าอาจจะยึดชุดเดิมจากสเปอร์นั่นแหละผมว่าชุดเดิมเลย ไม่น่าเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็อาจจะมีลิสเจมเข้ามาแทนกุสโตอย่างนี้อาจจะเปลี่ยนได้แต่คนที่เหลือผมว่าไม่เปลี่ยนเลยก็คือซานเชสนะครับอาจจะเป็นลิสเจม ผม คือหลายๆคนเขาพูดนะครับผมแล้วก็แฟนเชลซี ผมว่า อาจจะเป็นพี่ปาล์มด้วยบางที่เคยพูดบอกว่า มาเรสกาเขาค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเซนเตอร์แบ็กบ่อยเปลี่ยนคู่เซนเตอร์ตอนตามจริงเนี่ยถ้าเป็นคู่ตัวหลักของเชลซีชุดแบบชุดแรกในใจของเขาในแผนเขาเนี่ยมันจะเป็นรีวายโควิลกับโฟฟาน่าแต่โฟฟาน่าเจ็บใช่ไหมเนี่ยเจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่ มันก็เลยวนเวียนนะครับ โควิลยืนกับโทซิน โควิลยืนกับชาโลบาหรือชาโลบายืนคู่กับโทซิน หรือเป็นบิบาเดียชิลอย่างเงี้ย มันแล้วแต่นะ แต่เกมนี้ถ้านักข่าว พูดประมาณว่าแบบเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดมีนักเตะที่แบบแข็งแกร่ง แต่ต้องดูจริงๆนะครับว่าแนวรุกของเขาอะ แกร่งจริงแต่ไม่ตัวสูงใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นความเร็ว ผมว่า อาจจะเป็นเกมที่2ก็ได้ที่ชาโลบาลงต่อเนื่องอะไรเงี้ยนะครับผมก็อาจจะเป็นชาโลบาโควิลแล้วก็มาร์คคูคูเรยาตรงกลางนี่เอนโซไกเซโดอย่างที่บอกครับในช่วง after the match เกมกับสเปอร์ ไกเซโดเนี่ยระวัดระวังให้ดีครับ2เกมก็คือเบรนท์ฟอร์ดกับอิปสวิชเนี่ยที่เราจะเจอในลีก อย่าโดนใบเหลือง ถ้าโดนเนี่ยเดี๋ยวโดนแบนนะครับ2เกมเพราะว่าก่อนที่จะถึงนัดที่33รู้สึกจะเจอฟูลแลมหรืออะไรไม่รู้เนี่ยจำไม่ผิดนะ นัดที่33อ่ะ ก็คือ ทางพรีเมียร์ลีกเขาล้างใบเหลือง นับ1ใหม่ นะครับล้างใบเหลือง แล้วก็ จะทำให้ไกเซโดเนี่ยลงต่อเนื่องได้ยาวๆเลยจนจบซีซั่นให้กับเรานะครับแต่ว่าถ้าโดนใบเหลืองปุ๊บเนี่ยโดนแบน2เกมเลยทันที นะครับผมก็ต้องระมัดระวังแต่ก็ชื่นชมเขานะเล่นยังไงว่าไม่โดนใบเหลืองเลยสกัดแต่ละลูกเนี่ยมันแบบ มันก็สุ่มเสี่ยงนะแต่ว่าเข้าบอลแม่นยำอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับคืออาจจะถ้าจะให้ไกเซโดเล่นดีมากเราสงสัยต้องเป็นแบบนี้มันเจอสถานการณ์แบบคือเขายังโดนใบเหลืองไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงที่ พอเป็นตัวหลักในเรื่องเกมรับให้กับเรานะก่อนจะถึงแดนหลังเนี่ยก่อนจะถึงกองหลังเนี่ย ด่านแรกที่ปะทะไงกับนักเตะที่เป็นเกมรุกของคู่แข่ง คือไกเซโดเข้าแต่ละอันคือแต่ละเกมมันโดนใบเหลืองบ่อยครับเดี๋ยวโดนใบเหลืองเดี๋ยวโดนอีกแล้วเดี๋ยวโดนนัดนี้นัดหน้าก็โดน บางทีนะมันก็เลยแบบ โอ้โหแบบ มันอาจจะบางจังหวะหรือบางเกมเขาอาจจะเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานไปนิดนึงในเรื่องเกมรับแต่พอเวลามันมีข้อจำกัดตรงเนี้ยเนี่ยโดนใบเหลืองไม่ได้นะโดนแบนอะไรเงี้ย เห็นตั้งแต่เกมกับอาร์เซนอลแหละ คือลุ้นว่าเฮ้ยมันจะโดนใบเหลืองบ่วะเกมสเปอร์จะโดนใบเหลืองไม่ว่าอะไรเงี้ย มีการปะทะเห็นไหมไอ้ช่วงตอนที่ปาร์ปซาของสเปอร์ลงมานั่นแหละคือแบบคล้ายๆแบบเหมือนมีปะทะกันมีอะไรกันมันจะโดนหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย คือลุ้นตลอดนะครับผมก็ เอาใจช่วยนะ2เกมถัดจากเนี่ยครับคือเบรนท์ฟอร์ดกับอิปสวิชเนี่ยหวังว่าคงไม่โดนใบเหลืองนะ ขอแค่นั้นเลยนะครับผมสำหรับไกเซโดนะ ผมก็แนวรุกก็มาดู คือถ้าเกมที่แล้วซานโชไม่ได้ไม่ดีใช่ไหมก็อาจจะเป็นชุดนี้ก็ได้ครับมาดูเอเก้พาวเมอร์เนโต้แล้วก็หน้าเป้าเป็นแจ็คสัน นะครับก็อาจจะเปลี่ยน2ตำแหน่งก็คือตรง ซานโชนะก็เอามาดูเอเก้มาเล่นขวาแล้วโยกเนโต้ไปเล่นซ้าย แบ็คขวาก็อาจจะให้กุสโตไปนั่งนะครับผมแล้วก็ให้ลิสเจมลงมา อาจจะเป็นประมาณนี้แบบ WhoScored เนี่ยอาจจะเป๊ะเลยก็ได้ นะครับผมนะก็ประมาณนี้สำหรับ11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดนะ ก่อนจะลงสนามในวันอาทิตย์นะครับผม คือ การเจอกับเบรนท์ฟอร์ดผมว่าไม่ง่ายอยู่แล้วและยิ่งเกมเยือนเนี่ย แต่ข้อดีอย่างหนึ่งคืออะไรก็คือผมว่าเขาบุกใส่เราก็ดีครับ มันจะได้มีพื้นที่ ถ้าเราไปครองเกมแล้วเบรนท์ฟอร์ดตั้งรับแล้วสวนกลับอันนี้น่ากลัวนะอันนี้น่ากลัวคือแบบ ข้างหน้าเขา วิธีการเล่นเอาง่ายๆคือมันจะต่างกับสเปอร์ตรงที่ว่าตอนกับเจอสเปอร์เนี่ย ไล่ press เห็นไหมผมอธิบายในช่วง after the match คลิปที่แล้วให้ฟังคือแบบ เขาเข้าพอเชลซีได้บอลปุ๊บเข้าเลย1-1แต่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาอาจจะ คุมโซนแทน cover กันอะคุมโซนแทนคือแบบไม่เข้าโฉงชางหรือแบบ ลุยใส่เชลซีแบบเน้นๆจะอาจจะมีครับแดนหน้าแบบไล่ press แดนหลังอะไรเงี้ยแต่ว่า อาจจะไม่เข้มข้นเหมือนสเปอร์ คือแบบเขาจะรอจังหวะเฉยๆที่เราพลาดแล้วสวนอันเนี้ยคือสิ่งที่เชลซีต้อง คือผมมองว่ายุคเนี้ยยุคมาเรสกาเนี่ยยังจัดการตรงนี้ไม่ได้คือแบบ ตัดเกมแล้วโดนสวนกลับอ่ะ ถ้าเจอทีมที่มันแบบ สวนกลับที่แบบเฉียบขาด ไอ้อย่างเงี้ยเชลซีจะแพ้นะแบบอาจจะเจอความยากลำบากก็อาจจะบางเกมอาจจะเสมอแต่ไม่ถึงกับแพ้นะแต่ว่า เจอปัญหาต้องใช้คำนี้ว่าเจอปัญหา แต่ถ้าเชลซีครองเกมแล้วแบบเบรนท์ฟอร์ดรับลึกก็ต้องดูว่า เชลซีจะเจาะ เบรนท์ฟอร์ดได้ในครึ่งแรกเลยไหมประตูแรกจะมาเร็วไหม ถ้าประตูแรกไม่ได้มาตั้งแต่ครึ่งแรกนะอาจจะลำบากนิดนึง อาจจะยิงได้ลูกเดียวเหมือนเกมสเปอร์ก็ได้อะไรแบบนี้แต่ถ้าโดนนำก่อนเนี่ย ผม ยังไม่ค่อยเชื่อมั่นขนาดนั้นว่าจะกลับมาชนะแบบยิงแซง2ลูกอะไรเงี้ย ถ้าโดนเร็วเลยนะ แบบครึ่งแรกอยู่ดีๆเชลซีพลาดแล้ว โดนเบรนท์ฟอร์ดลงโทษเงี้ย ขึ้นนำก่อนเลย 1-0 นี่คือนี้อันนี้คือยากแล้วนะ คืองานเข้าเลยนะครับไม่รู้ว่า เราจะเจาะเขาได้หรือเปล่านะครับแต่ว่า อาจจะเป็นเกมที่ดู soft ลงดูแบบแก้ปัญหาได้ง่ายกว่าตอนเจอสเปอร์แล้วกัน เจอสเปอร์เนี่ยมันเรื่องดาร์บี้แมตช์ด้วยเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรด้วยแต่ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย คือการเล่นของเขาคือโยนยาวอยู่แล้ว แล้วก็ให้ข้างหน้าเนี่ยเอมโบโมกับวิซ่าเลยวิ่ง แล้วแบบคล้ายๆแบบ สร้างอันตรายคู่แข่งด้วยความเร็ว บอล direct ได้บอลแล้วตุ้มเลยครับแล้วก็ไปวิ่งแข่งไปงัดจากกองหลังอย่างคู่แข่งที่จะเจออย่างเชลซีเงี้ยไปงัดกัน แต่ถ้าเชลซีครองเกมเยอะๆแล้วเจาะได้สมมุติทะลวงแล้วขึ้นนำ 1-0 แต่ครึ่งแรกนะ สบายแล้ว แต่ว่าอย่าผ่อนเกมนะ เชลซีช่วงหลังนำปุ๊บมันชอบผ่อนเกมอ่ะ ให้คู่แข่งบุกใส่เราแล้วเราตั้งรับอย่างเงี้ย มันแบบ มันอันตรายกว่าที่ เราตั้งเกมแล้วบุกเอาลูก2มากกว่า นะครับผมก็ต้องระมัดระวังตรงนี้คือเสมอมีแน่สกอร์เนี่ย คืออย่างน้อยแบบผมว่าเสมอได้แต่ว่า ชนะเนี่ยมันอยู่ที่ลูกแรก ลูกแรกกับเกมรับของเราว่าจะพลาดหรือเปล่าถ้าไม่พลาด แล้วได้ประตูด้วย3คะแนนไม่น่าจะหนี นะครับผมแต่ถ้าพลาดแล้วโดนเขานำก่อนด้วยเนี่ย ลำบาก นะครับในการกลับมาแบบคล้ายๆแซงชนะนอกจากว่าวันนั้นเล่นดีกันหมด เล่นแล้วทำอะไรก็ดูดีไปหมด อย่างเงี้ยนะผมก็คือเชลซีไม่ต้องเจอใบแดงใช่ไหมไม่เสียจุดโทษโง่ๆนะครับผมแล้วก็ เล่นโชงชางหรือแบบผิดพลาดส่วนบุคคลอ่ะ error personal error อะไรเนี่ยที่เขาว่าเนี่ย คล้ายๆแบบ ความผิดพลาดส่วนตัว คือถ้าไม่มี3ข้อนี้นะ เชลซีก็ มีโอกาสชนะทุกทีมได้ครับเข้าใจปะแล้วแบบเราทำได้ละเอียดทำได้ดีแล้วแบบ ตามแผนแล้วกันอ่ะคือช่วงท้ายเนี่ยไม่ได้อยากจะแช่งหรือไม่ได้อยากจะอะไรกับทีมนะแต่ว่า มองทีมเป็นหลัก จะมาเลสกาคุมต่อไม่มีปัญหาหรอกครับ เดี๋ยวเวลาเขาจะวัดเอาเองเพราะว่าปีหน้าถ้าเขาไปเล่น UCL แล้วเขาทำได้ดีในซีซั่นเนี่ยซีซั่นหน้าเขาจะหนักกว่านี้อีก เพราะว่าเรื่องอะไรครับ ความคาดหวัง เป็นปัจจัยหลักที่สุดเลยครับผมยังไงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในช่วง Before the Match ยังไงก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆนะครับหากคุณมีหัวใจเป็นสีน้ำเงินเราคือทีมเดียวกันสำหรับวันนี้ในช่วง Before the Match เกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 31 นะครับที่เชลซีจะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด เตะกันในคืนวันอาทิตย์นี้นะครับเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ